อันนี้ พี่อยากทำบ้างแต่พี่หาความแตกต่างระหว่างเอวกับสะโพกพี่ไม่เจอ โอ้โห
นะฮะ
มากๆอ่ะ ติดตามกันมาตลอดจากการแข่งขันนะคะที่มีคนอันนี้เรื่องจริงเหรอ
วี สิบสอง วี สิบสอง
ใครลืมป้ายไฟเขา
เฮ้ยแฟนคลับเธอนี่ใช้ได้เลยว่ะ
มีลืมป้ายไฟสร้างซีนปะเนี่ยสร้างซีนใช่ไหมเนี่ย
เออหาเรื่องใกล้ชิดใครใครลืม
เออ
ใครลืมมารับกับมือเลยมา
มา
ใครลืม เออ มามา แต่งอนเลยนะงอนเลยนะ
โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปเลยเป็นซิงเกิลของน้องเอม
ค่ะ
ใช่ค่ะเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
ชื่อว่า เปิดใจไม่เปิดตัวนะฮะทำไมทำไมทำไมเปิดใจไม่เปิดตัวยังไง
อื ม
ก็จริงๆแล้วอ่ะบอกว่าผู้หญิงสมัยนี้ค่ะเราต้องอย่าออกตัวแรง
ค่ะ
เราเราถึงจะเป็นแฟนใครเราก็ยังไม่ต้องบอกก็ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้เป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่เป็นอะไร
วันนี้โลกมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะคือเหมือนถ้าบางทีเราบอกหมดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เราอาจจะผิดหวังได้เราจะเสียใจได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ save ตัวเอง
อ๋อ
save ตัวเอง
ใช่ค่ะ
วิธีนี้ไปใช้มาหลายปีแล้วลูก
เป็นยังไงบ้างคะพี่
พังทุกที
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไม่เราเล่นเราเล่นมันก็มันก็เป็นการ
ค่ะ
save ตัวเอง save ความรู้สึกตัวเองด้วยแล้วก็แบบถ้าเกิดแบบเปิดเปิดไปปุ๊บตั้งแต่แรกปุ๊บออกตัวแรงอ่ะเขาเรียกอย่างเงี้ยพอออกตัวแรงปุ๊บมันก็
ใช่ใช่ใช่ อ๋อออกตัวแรง เปิดอะไรเปิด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 อะไร
อ่า อันนี้ป้ายไฟอันนี้ถ้าหายกรุณาบอกพี่นะคะ พี่จะตามไปเก็บให้ <laughs> ใช้ iPad เล่นกันทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างไหมสำหรับผลงาน
ก็อยากจะให้ติดตามทั้งอัลบั้มเลยแล้วกันค่ะ เอ เอฟ สิบเอ็ด มันช้างค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่ร้องไปก่อนหน้าเพลงหนูเป็นเพลง เอ เอฟ สิบเอ็ด เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้สึก
อ่าไม่ใช่ไม่ไม่รู้สึกเป็นของพี่ต้น เอ เอฟ แปด แต่ว่าเพลงที่หนูร้องก่อนหน้านี้คือเพลงปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
ต้น
อืม
แต่ละเพลงก็ชื่อเขาแบบ แต่ละเพลงก็แบบว่าชื่อเขาแบบว่ามันแบบดูแบบ
เออ
แรงๆเนี่ยนะดูแบบอืม
นั่นดิ พี่ฟังชื่อเพลงแล้วพี่ตกใจอ่ะ
เหมือน
ฮะ
แล้วหันมาชี้หน้าด้วยอ่ะไม่มีที่ไป
เหมือนจริงๆแล้ว เหมือนจริงๆแล้วอัลบั้มเนี้ยค่ะทำมาเหมือนเอาตัวของทุกๆคนมาเขียนในเพลง
ครับ โอ
ก็เลยจะเป็น
้
อืม
ใครที่บุคลิกแบบไหนก็จะโดนบอกเล่ามาเป็นแบบนั้น
อุ้ยตัวหนูออกออกเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ยังไงคะเปิดใจไม่เปิดตัวคะ
เออออกเอียดกันได้เหรอ พี่ว่าหนูไม่ต้องตอบแล้วพี่ได้คำตอบจากทุกคนนะคะแต่พรุ่งนี้ติดตามมันก่อนเขาจะไป
โอเคค่ะ
ครับ
เจอกับเราที่
Cool Fahrenheit Society ช่วงเวลานะครับตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปทุ่มครึ่งเป็นต้นไปที่ Cool Fahrenheit เก้าสิบสามเดี๋ยวน้องเอมไปด้วย
ค่ะ รู้ตัวหรือยังคะพรุ่งนี้ต้องเจอกับพวกเราทราบแล้วนะคะเปิดฟังได้ที่
ทราบแล้วค่ะทราบแล้วค่ะ
เก้าสิบสาม ด้วย
ครับ
ใช่
นะ
ผม
ค่ะ
คะสัมภาษณ์น้องเอมกันกับช่วงของ Cool Fahrenheit Society นะคะเดี๋ยวฝากน้องเอมไว้กับแฟนคลับแล้วกันสนุกสนานกันต่อไปแล้วก็
อ่ะ ให้พักผ่อนกัน
ติดตามผลงานของเธอด้วย
ครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
เอมสาธิดา ขอบคุณครับ
สุดยอดอ่ะสุดยอด
มา